นี่ค่ะท่านผู้ชมเพื่อนๆค่ะทุกคน แม่ออนก็ ถักเสร็จนะคะ ถักเสร็จในส่วนของคอนะคะ ในส่วนของ ดอกคอเสื้อที่16ดอกนะคะเพื่อนๆแล้วก็มา ส่วนลำตัวก็จะเป็นต่อดอกลายสับปะรดนะคะ สับปะรดเครือเครือไปนะคะเพื่อนๆตัวนี้รอบอกที่3839นะคะ ก็ลูกสับปะรดก็จะอยู่ที่ประมาณที่6ลูกนะคะเพื่อนๆรอบตัวนะคะ แล้วก็ ลงมาประมาณนี้นะคะ ในส่วนตัวก็กะว่าจะทำเป็นเรสนะคะเพื่อนๆตัวนี้พอมาได้1ดอก1ลูกสับปะรด2ลูกนะคะ ลูกที่3อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมาเป็น ตัวกระโปรงหรือว่าตัวเรสนี้จะเป็นลูกสับปะรดนะคะ เครือลงมานะคะเพื่อนๆ ทีนี้ คิดว่าจะสวยพอได้อยู่ แต่ส่วนตัวแล้วใส่ก็จะไม่โอเท่าไหร่นะคะ ติดพุง <laughs> ติดพุงต้องลดอีกนะคะ <laughs> เพื่อนๆ ในส่วนตัว นะคะแต่ใครจะตามแม่ออนแม่ออนลงคลิปให้แล้วนะคะเพื่อนๆลงคลิปให้แล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ สวยๆในส่วนตัว ลูกสับปะรดนี้แม่ออนถักสีเหลืองให้ดูนะคะเพื่อนๆเราก็ถักตามสีเหลืองได้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะชอบสีไหนนะคะเพื่อนๆแม่ออนก็ มีวิธีทำให้ดูแล้วนะคะ ในส่วนของดอกแม่ออนก็จะจัดลงให้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะในส่วนของดอกนะคะ ทีนี้ก็ ในส่วนของแขนหรือว่าคอที่เราคลิปแม่ออนก็ลงคลิปให้แล้วนะคะ มันก็จะมาเหลือตรงนี้นะคะ เหลือตรงที่ทำระบายเป็นลูกสับปะรดนี่นะคะ ตรงนี้แม่ออนไม่ได้สอนนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะ ตามนี้ค่ะ